สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอาจารย์ก้าวบ้านโคกกระเพอนะครับ วันนี้กับผมมีต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ มาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักนะครับ อันนี้เพื่อเป็นความรู้นะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ ชื่อว่าต้นพยอมนะครับ ต้นพยอมนะครับพ่อแม่พี่น้องภาษาเขมรสุรินทร์บ้านเราเรียกว่า ต้นประปีลบัด ไปดูลักษณะต้นเลยนะครับ นี่ก็อยู่ในป่านะครับพ่อแม่พี่น้อง ต้นมันนะครับ ไฟก็อยู่สูงอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ต้นเล็ก <coughs> นี่ลักษณะใบนะครับ อันนี้ประโยชน์ก็ใช้เคี้ยวกับหมากนะครับ ครับพ่อแม่พี่น้อง มีมีคนมาถากเอาไปนะครับ อันนี้ใช้ กินเคี้ยวกับหมากพลูนะครับพ่อแม่พี่น้อง ต้นพยอม นี่ต้นใหญ่มันนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เรียกว่าดำปะปีนละ สำหรับคุณอื่นอีกก็ดูตามตำรายาได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่เพื่อเป็นความรู้นะครับ ให้ต้นไม่ใหญ่มากนะครับ อันนี้เป็นต้นไม้ชนิดใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ต้นพยอมหรือว่าดับเบิลปีแบบใจยัง อันนี้ผมเน้นชื่อ พื้นบ้านของเรานะครับ ดับเบิลปีแบบ หรือว่าต้นพยอมภาษาไทยนะครับ <coughs> นี่ผมมีโอกาสได้มาเข้าป่านะครับ ก็เลยเห็น ว่าเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ จะเห็นหรือเปล่าครับ ต้นพยอมนะครับ ส่วนสรรพคุณทางยานั้นผมก็ไม่ทราบนะครับ ว่าใช้แก่ได้บ้าง นี่มาถ่ายให้ดูลักษณะ ต้นนะครับว่าเป็นอย่างไร ประปีลบัด หรือต้นพยอมนะครับ ต้นก็คล้ายๆกับต้นจิกนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ลำต้นจะเรียบกว่าหน่อยนะครับ ใบ ครับขอสวัสดีครับเพื่อเป็นความรู้นะครับ